มุมพ่อใหม่พ่อใหญ่ไปแม่น้อยถือกล้องเอา บ่มีมุมตั้งนะคะ Inte fjäril eller ingen vet, inte vet.
Vet inte.
Får se. Kanske han går till hans tjej. Familj.
Ja, kanske.
Men det också går till familj han. En, när det går till en kille familj.
Ja. Sa att jag skulle.
Jag vet, Småland. Och de pratar Småland, de pratar ju jättefort också. Så pratar civilian kan inte förstå. Gammal Ronny. Melodi jätteolika.
Ja.
บรรยากาศรอบๆ พ่อใหญ่กิน ส่วนหนึ่งของอาหารนะคะ อีกมุมหนึ่ง ของแม่ไหย่น้อยบ่เบิดนะคะ สลัดไก่ใหญ่หลายๆ ของพ่อใหญ่เคบับเบิดนะคะ ของแม่ไหย่น้อยขนมปังกินไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งบ่กิน เบียร์สองขวด นั่งกันสองคนนะจ๊ะ รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ